DA got that dope.
โอเคนะครับ เราก็มาดูโค้ดชุดสาธิตการเปิดปิดประตูอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์กันเลยนะครับ บรรทัดแรกนะครับ จะเป็นการเพิ่มบอร์ด ESP 8266 นะครับ บรรทัดที่ 2 นะครับ จะเป็นการเพิ่มโค้ดแอปพลิเคชัน Blynk เพื่อใช้เชื่อมเข้ากับบอร์ดนะครับ บรรทัดนี้นะครับเป็นการเพิ่ม Servo Motor นะครับ ส่วนอันนี้คือเริ่มสร้างโค้ดสำหรับทำให้ Servo Motor ทำงานนะครับ อันนี้คือโค้ดที่ส่งเข้ามาจาก Blynk เข้าสู่อีเมลใช้เชื่อมระหว่าง Arduino และ ESP 8266 ครับ ส่วนอันนี้คือ Wi-Fi ที่ใช้เชื่อมต่อกับ Blynk นะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์และมือถือนะครับ อันนี้ก็คือรหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับ อันนี้คือปุ่มที่ใช้ควบคุมมอเตอร์บนแอปพลิเคชัน Blynk บนมือถือนะครับ ส่วนอันนี้นะครับคือความเร็วบน Servo Motor นะครับ บรรทัดต่อไปนะครับคือขาบอร์ดที่เชื่อมต่อนะครับคือขา D2 บรรทัดนี้นะครับคือเพิ่มโค้ดจากอีเมล Wi-Fi และรหัส Wi-Fi ลงบน Blynk นะครับ ซึ่งโค้ดพวกนี้ต้องมาจากมือถือแล้วนะครับ บรรทัดนี้นะครับคือเริ่มสร้างคำสั่งบน Blynk นะครับ หรือว่าบนมือถือนะครับ ต่อไปนะครับคือปุ่มควบคุม เราตั้งค่าให้เป็น V1 นะครับ ต่อไป Blynk Run บรรทัดนี้นะครับ เมื่อเรากดทำงานนะครับคำสั่งจะเริ่มการทำงาน ต่อไปนะครับคือคำสั่งต่อไปคือคำสั่งลงมาจากนี่เลยนะครับ บรรทัดนี้นะครับ เอ้ยบรรทัดนี้นะครับ เมื่อกดปิดนะครับ เมื่อกดปิด delay 50 เพื่อรันมอเตอร์นะครับ เมื่อเรากดปิดมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ บรรทัดนี้ครับ servo motor เป็น0ครับ ต่อไปคือทำให้ประตูปิดนะครับ ปุ่มนี้ กดบนมือถือของเรานะครับ อันนี้ก็คือตอนกดเปิดนะครับ ก็จะ delay 50 เหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับคือ servo motor 120 นะครับ บรรทัดต่อไปคือประตูดึงเพื่อเปิดนะครับ เอาง่ายเลยคือตรงนี้ก็คือการเปิดปิดประตูนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวัตถุอุปกรณ์ ในการทำชุดสาธิตการเปิดปิดประตูอัตโนมัติผ่านโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับ อันนี้คือ ส่วนของหน้าบ้านนะครับ ไม้อัดนะครับเราจะใช้กัน 5 แผ่นนะครับ อีก 1 แผ่นก็จะเป็นมาทำประตูนะครับ ส่วนฐานรองนะครับ เราก็จะหาวัสดุนำมารียูสมาใช้ใหม่นะครับ สิ่งของที่เราไม่ใช้ นะครับ แผ่นรองของผมก็จะเป็น น่าจะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ส่วนกำแพงบ้านนะครับ อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ กำแพงบ้านเราก็ จะหาตัวยึดนะครับ แบบนี้เลย นะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ มายึดกับ แผ่นไม้อัดนะครับทำเป็นกำแพงบ้านนะครับ แล้ว ก็หา กาวร้อนนะครับ มาทำให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ เพื่อ2ต่อนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูในบ้านกันเลยนะครับ ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างๆนะครับ เราก็จะใช้เป็นกาวร้อนอัดไป นะครับ ข้างบ้านเราก็กาวร้อนอัดไปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อ ให้แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ข้างในนะครับ ตรงแผ่นไม้อัดที่เป็นประตูนะครับ เราก็จะเป็น บานพับยึดอีกทีนึงนะครับ เพื่อทำให้สามารถมันเปิดและปิดได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะเป็น อะไรก็ได้นะครับ ยื่นออกมานะครับทำให้ servo motor นะครับ ติดคานดึงประตูดึงออกมาได้นะครับ ก็ servo motor นะครับ แล้วก็ หาไม้อัดเล็กๆนะครับ ติดออกมายื่นออกมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ servo motor ติดไป แล้วก็หาคานนะครับ สัก2อันนะครับ มาติดไว้อย่างนี้นะครับ ความยาวก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราควรทำให้มันแน่นๆนะครับ ส่วนข้อต่อที่มันติด กับหาง servo motor นะครับ เพื่อว่า มันจะได้ไม่หมุนครับ เราจะดึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะดึงออกมา คานที่2ก็จะดึงประตูมานะครับ คานแรกนะครับทำหน้าที่ดึงคานที่2นะครับ คานที่2ทำหน้าที่ดึงประตูออกมานะครับ แล้วก็ หาที่วาง ESP 8266 ดีๆนะครับ ส่วนนะครับต้นแบบ นะครับต้นแบบชุดสาธิต การเปิดปิดประตู อัตโนมัติด้วยมือถือของเรานะครับ ต้นแบบของเราก็มาจาก โช้คประตูนะครับของประตู สำนักงานทั่วไปนะครับ ด้วยความที่ว่าเราเห็นมันเปิดได้นะครับโดยใช้คานแค่ 2 อันนะครับมาดึงประตู นะครับหรือว่าเป็นโช้คนะให้ปิดประตูเบาๆนะครับ ก็เลยเอา คาน 2 อันเนี้ยมาดึงนะครับ มาดึงประตูนะครับแล้วก็ใช้บานพับมาช่วยให้มันเปิดปิดง่ายๆนะครับคานอันแรกนะครับก็มาดึงคานอันที่2นะครับแล้วคานที่2ก็ดึงประตูมานะครับ เราต้องเอาคานอันแรกเนี่ย กว้างๆนะครับตอนหันแรงเปิดประตูจะได้เยอะๆนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็มาดูการตั้งค่าหรือว่าการ เซตปุ่มเซตโปรแกรม Blynk นะครับเพื่อให้เชื่อมต่อกับ บอร์ด ESP ได้นะครับ กับเชื่อมกับโค้ด Arduino ได้นะครับ นี่คือ หน้านะครับรูปหรือว่าโลโก้โปรแกรม Blynk นะครับในมือถือของเรานะครับ พอเราเข้ามานะครับเชื่อมต่ออีเมลสร้าง Account สร้าง อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กดตรงรูปบวกนะครับ บนขวานะครับเรากดไปนะครับ พอกดไปนะครับเราจะขึ้นเป็น widget อย่างนี้นะครับ widget box นะครับเป็นปุ่มให้เราเลือกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะ button styled button นะครับ slider นะครับ timer นะครับตัวจับเวลาจอยสติ๊ก ครับมีเยอะแยะเลยนะครับ step H step B นะครับ หรือว่าอะไร RGB อะไรก็ไม่รู้นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะทำการเลือก button คือ อันแรกไปนะครับ button นะครับ คือ controller นะครับ controller นะครับก็เลือก button ไป พอเราเลือก button ไปนะครับเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะขึ้น off ไว้ให้เราอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ขึ้นเราไม่ไปกดอะไรก็จะขึ้น off ไว้ให้เรานะครับ ต่อจากนี้นะครับให้เรากดคลิกเข้าไปใน button ที่เราเอามาเลยนะครับ พอกดไปแล้วนะครับก็จะขึ้นมาในหน้านะครับหน้านี้นะครับ button setting นะครับ หน้านี้นะครับก็จะมี output mode แล้วก็ on off label นะครับ แล้วก็ design นะครับตามที่เราต้องการ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราปรับ output นะครับเดิมๆนะครับจะเป็น pin นะครับ pin 01นะครับให้เราปรับจาก pin เป็น v1 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโหมดนะครับโหมดก็จะมี push กับ switch นะครับ Push คือนะครับ กด กด ปล่อยดับนะครับ ส่วนสวิตช์คือ กดปล่อยติดนะครับ ต่อไปนะครับ ในโหมดนี้นะครับให้เราปรับเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ on off label นะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับไปยุ่งอะไรดีไซน์แล้วก็ตามใจเราเลย ฟอนต์เล็กฟอนต์ใหญ่นะครับ เทคสีอะไรนะครับนี่ครับพอเราปรับเสร็จนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ output ก็จะเป็น v1 อย่างนี้เลยนะครับ โหมดก็จะเป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับ on off label ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับ ดีไซน์ผมก็ไม่ได้ออกแบบอะไรนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ ปรับตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ปรับขยายปุ่มนะครับ พอเรากด play นะครับ กด play ก็จะมีโค้ดส่งไปที่เมลเรานะครับ เมลที่เราใช้สมัคร account หรือว่า create account ขึ้นมานะครับ พอเราเข้าเมลเราไปใช่ไหมนะครับ แล้วก็เราก็เอาเมลนะครับ ที่เขาส่งมาให้เราไปใส่ใน Arduino นะครับ จากนี้เราก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ